มีคนถามเรื่องชั้นพรหมนะครับ ผมทำรูปประกอบมาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาฟังกันในคลิปนี้ครับ การจะไปเกิดชั้นพรหมได้จิตต้องตั้งอยู่ในฌานและตายในขณะที่จิตตั้งอยู่ในฌานนะครับ สำหรับคนที่ได้ฌานหนึ่งถึงฌานสี่นะครับ เมื่อตายไปจะเข้าสู่พรหมสิบเอ็ดชั้นดังนี้ครับ ฌานหนึ่งอายุยาวที่สุดชื่อว่ามหาพรหมานะครับหนึ่งกัปนะครับ ฌานสองอายุยาวสุดแปดกัปนะครับ อาภัสรานะครับ ผู้ที่ตายด้วยฌานสามอายุยืนยาวที่สุดคือ สุภกินหะนะครับหกสิบสี่กัป และฌานที่สี่ยาวที่สุดเวหัพพละนะครับห้าร้อยกัปครับ ส่วนพระอนาคามีมีทั้งหมดห้าชั้นนะครับ ยาวที่สุดก็คืออักกนิฏฐะนะครับ หนึ่งหมื่นหกพัน กัป ส่วนอารูปพรหมยาวที่สุดก็คือเนวสัญญานะครับ แปดหมื่นสี่พัน กัปนะครับ อาจารย์ของพระพุทธเจ้าก็อยู่ในชั้นนี้ครับ